เอาละครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่การรีวิวเกม Vietcong อีกครั้งหนึ่งของกับผมในครั้งนี้ ดูภารกิจต่อไปกันเลย นะ ค่ำคืนแห่งค่ายหนุ่ยเป็ก อารมณ์ประมาณใกล้จะเช้าแล้วครับช่วงนี้ ฮะอ้าวคลักเกอร์นี่
Crocker, what the hell are you doing here?
There's a sick local down in the village.
มีอะไรเหรอเพื่อน
He's having some problems. They just told us on the radio.
บุกมาถึงห้องนอนกูเลย นะเนี่ยโอ้มีแตะด้วย
I gotta get down there.
What? You want to leave the base now? At night?
แตะ อ่ะ
With all those reports of Charlie crawling around?
Not night anymore. It's almost four A M Captain wants you and DeFort to escort me. Nutt will come with us too. Come on then, get moving. We're leaving now.
โอเค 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 เดี๋ยวไป เดี๋ยวไป โอ้ มีปืน ซ่อมอยู่ด้วยแหมตัวเก็บเสียงนี่ อันนี้ดีกว่า คลังแสงวันนี้ ภารกิจในยอนเช้า มีเงาอะไรแปลกๆด้วย ตอนนี้ผมใช้เซกะจังกับลูกโม่ ซึ่งตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกเบื่อมันแล้ว อันนี้ ผมให้ทุกท่านดูปืนอื่นมันดีกว่า วางแหม่ไม่ได้ไงเนี่ย วันนี้ผมจะใช้ตัวนี้ให้ดูเลยละกัน ชื่ออะไรไม่รู้ ส่วนปืนพก ผมว่าตัวนี้มันเป็น sniper แล้วกระสุนค่อนข้างน้อย เพราะฉะนั้นผมขอตัวที่เป็นกระสุนสำรองเยอะละกัน นี่ปืนพกที่กระสุนสำรองเยอะ เก้านัดเนี่ย เอาไว้เผื่อโอกาสเยอะๆไง เดี๋ยว ซึ่ง กระสุนสำรองอยู่ไหนวะ อ้าวไม่ใช่ อ้าว ไอตัวเนี้ย ยิงโชว์ครับยิงโชว์นี่ฮะ ขีดตรงกลางยิงปัง ยัดกระสุนเงี้ย กึ๊บ อ่า เอาเรามาลุยกันเลยกับภารกิจต่อไป เราไม่มีรายละเอียดข้อมูลอะไรมากรู้แต่ว่าเราต้องออกรถกัน ในเช้าวันนี้รีบหน่อย มาแล้วมาแล้วโอ้
What exactly are we doing?
ขับรถเหรอนี่
From the village nearby is very ill.
ลองยิ บอี
So you're gonna play Doctor Joe, huh?
ดิฟดิฟดิฟ โชว์ดิฟโชว์
The only doctor with a fifty mile radius. DeFort, better ask the base about Spike two status.
ดีโฟร์ก็รายงานมาแต่ก็รู้สึกว่าดีโฟร์มันไม่จับหู วิทยุเลยนี่หว่าแต่ปากพูดนะเว้ย
Can you tell us status of Spike? Over.
รายงานศูนย์บริการได้ไงวะ ปากพูดแต่ หูไม่ได้จับ
Six, this is Fox one. Roger that. Out.
จะขับลุยเขาวันนี้ฮะ
Park somewhere near Bye, Hawkins.
อันนี้จริงๆจะมีอีกคันหนึ่งตาม หลังเรามาครับแต่ว่าอีกคันหนึ่งไม่เห็นตามมา
Hey, Hawkins! Six up. Hotel six, this is Fox one.
วอไปถาม
We hear you. Over.
แต่รู้สึกว่าอีกคันหนึ่งนี้จะถูกพวก วี จี ดักทางไว้ครับเลยไม่สามารถตามหลังเรามาได้
Six, this is Fox one. Roger that.
อารมณ์ประมาณ Initial D ฮะแต่ว่า
We are moving. Over.
Initial D นี่ถนนเขาดีกว่านี้นะฮะไม่ใช่ถนนดินฝุ่น นี่เหมือนขึ้นเขาเชียงใหม่ยังไงไม่รู้
Did you hear that? V C are assaulting the outpost. We gotta get over there.
วันนี้เราจะ พาพวกไปที่ภูเขาโบแบ็ก
What about the Run Run Yard guy?
เราไปกันที่โบแบ็ กมอลเทน
Screw it, Doc. We need someone else.
อาจจะ
Hold tight.
ไปตก ปลากันที่นั่น
We are Prime.
ไม่มีป้ายการตกเลยใช้ต้นไม้ โอ้มี
Six, this is Fox.
รายละเอียด เล็กๆน้อยๆ
Roger that.
ด้วย
What about those L L V V near the bridge? Over.
ขับมาไกลวะเนี่ย อืมโค้ง หวัดเนี้ย
Six, this is Fox one. Understood. Changing channel, Mount Eagle push.
ธรรมชาติสวยดีนะฮะแต่เราไม่มีเวลามาเชยชมพวกมัน
Over.
น่าเสียดายจัง
Lock and load, guys. Outpost report. Much guns, ammo, supplies there. V C must not get.
ต้องรีบและ ปลอดภัยด้วย ถ้าไม่ปลอดภัยก็ตายหากันหมด จี๊บ โอ้ สะพานสะพานแคบสะพานแคบ
Careful! There's soldiers on the bridge.
Drive carefully.
Drive.
ระวัง
Bastard. Don't like to stand around on that.
โอ้เด้งเด้งเด้ง ใจเย็นพวกไม่เป็นไร พวกนายยังครบสามสิบสองอยู่
Mount Eagle. We hear you. Headed your way. Should be there in a few minutes. Over.
แต่พวกนายนี่แบบเกาะรถได้ดีมากนิ่งเลย ไม่มี reaction หรือขยับเลยทั้งนั้นอุ้ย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 
Mount Eagle, this is Fox one. Roger.
เฮ้ยเอาไป ได้
Do our best. Over.
ไอ้ curve ผม ต้องผ่อนด้วยฮะ
Be careful. The road is dangerous,
เร่ง อย่างเดียวนะ
and we ain't gonna be much help if we end up wrapped around a tree.
ถนนมันอันตรายมาก เราจะแข่ง drift แข่งอะไรกันก็ไม่ได้ด้วย ขนาด โฟร์ wheel นะเนี่ย กูเร่งเต็มที่แล้วนะเว้ย จะโค้งหักศอกอะไรเยอะนักหนา อืม สมาธิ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  เข้าทางแล้วครับ
Eagle, this is Fox. We're not far now. Hold on just a few more minutes.
เอ้า
Over. Get that outpost up.
ปิดเส้นทางฮะแย่เลยเนี่ย จากนี้ก็เดินเท้ากันแล้ว
Mountain Eagle, this is Fox one.
ค่ะ
The pass is blocked.
มาต่อกันเลย
Proceeding on foot. Over.
โอเคเส้น ทางตอนนี้ถูกปิดกั้นเราต้องเดินทางเท้าไป
Fox one, this is Mountain Eagle. Need assistance immediately. We are under heavy mortar fire and are about to be overrun. Over.
This is Fox one.
แต่ถ้าทางเราก็อยู่ใกล้
Hold tight, Mountain Eagle.
แล้วฮะ
We're on our way. Out.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาช่วยพวกนายเอง คำสั่งในตอนนี้
Let's go.
ตามมาเลย Be careful อ๋อหันหลังหันหลัง อย่างนี้ชอบเปี้ยง
Can you hear that?
อ่าอีปืนเขาแรงนะครับ หนึ่งนัดหนึ่งศพ
Let's go.
เก็บกระสุนหน่อยเพื่อ สภาวะฉุกเฉินอาจจะได้ใช้ จะได้มีกระสุนสำรองเวลาที่หยิบปืนข้าศึกมาใช้ทันที แต่ไม่ต้องเสียเวลากด โอเค เอ้า ไม่โดนไม่โดน นิ่งๆสิครับ มาลองทำไมช่วยกูยิงสิ Radio Man ดีโฟร์มึงมานี่กูรายงานก่อน
Fox one, this is Mountain Eagle. The mortars have zeroed in. We are taking casualties.
Mountain Eagle
Cannot hold for much longer.
ทีมที่เราจะไปช่วยนี้
Over.
ชื่อ Mountain Eagle
Mountain Eagle, this is Fox one. We can see the outpost from here. Over.
Fox one, this is Mountain Eagle.
แต่เราเรียกแบบ
Can your team engage the V C mortar team down by the river?
ติดตลกว่า Mouse Eagle ฮะ Mouse แปลว่าหนู
Over.
Mountain Eagle, this is Fox one. We'll engage ASAP. You guys just keep firing. Over.
นายมีอะไรติดตัวไหมมีมาม่าด้วย
V C flag.
ธงพวกวีซี <coughs> มันเขารายงานว่าถูกโจมตีด้วย ปืนคอฮะเราต้องไปจัดการ ปืนคอมันซะ ผมจำทิศทางได้อยู่ฮะ อุ้ยติด บ้านไฟไหม้น้ำร้อนลวก แผลพุพองเป็นหนองผิวหนังอักเสบเป็นหนอง ใช้เหี้ยอะไรสักอย่าง จะของเดียวกับอะไรสักอย่าง โอ้ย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  เจ็บอะไรใครให้เจ็บ
A plan of some camp, but not ours.
โอ้ มีแพลน ทีนี้อะไรเนี่ยอ้าว ซากกบ กูตายแล้วกูตายแล้ว กูตายแล้วนะเว้ย คลักเกอร์
Wait a minute, I'll patch you up.
โอ้ ดี มาพอดีเลยพวกกำลังต้องการอยู่พอดี ตึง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 ทิศทางต่อไปอ๋อ เต็มเต็ม ใกล้ขนาดนี้เอานี้ดีกว่า เอา เอา ปืนกูยิงแม่นนะ เข้าใจไหมยิงไม่โดนอีก โอ้ยมีกระสุนสำรองอีก มัน โดนหรือเปล่าไม่รู้ แต่ที่รู้คือกูต้องลุยแล้วตอนนี้ เคลียร์พื้นที่ก่อน อ๋อดีโฟจะไล่หลังเรามา เอาตายแล้ว ปืนคอง มีแท่นอะไรที่เนี่ยเก็บได้ด้วย ดีโฟอยู่ไหนดีโฟอยู่ไหนดีโฟมึงอยู่ไหน กูจะวอกูจะวอมึงรีบมาหากูด้วย ทำไมมันถือแบบลูกโม่กันหมดเลย หืม อะไรใครกัน
Let's roll!
อ่า ผมใช้ดักกูนอฟด้วยมึงมาเจอปืนกูนี่กูหน่อยไหม นี่ จะยิงก็ยิงให้มันโดนเข้าใจไหม ดีโฟ วิทยุมา
Mountain Eagle, this is Fox one. The mortar teams have been neutralized. Over.
เราจัดการ
Fox one, this is Mountain Eagle.
ทีมปืนคอเรียบร้อย
Well done. You saved our ass there. Over.
Mountain Eagle, this is Fox one. Check your fire. We are moving up to the outpost. Over.
Fox, this is Mountain Eagle. Roger that. Out.
โอเค เช็คโยไฟด้วย ประมาณว่าให้ดูดีๆเราจะเข้าค่ายของคุณแล้ว ไม่งั้นเราจะโดนยิง เขาได้ เป็ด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  กลับภารกิจดีกว่า ข้างบนนี้ ไม่มีอะไรเลย
Well, Fox one, that was fast.
นี่
You all some
It's not over yet.
อือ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  อะไรกันเนี่ย เก็บตัวนี้มาใช้ก่อนละ อะไร เนี่ยมีจุดแดงๆรายงาน มันต้องอยู่แถวนี้ เราใจไหมน้องกระบอกนี้ แสงวูบวาบเลย มันถืออะไรเนี่ย โอ้โห แดกมามากก่อน โอเคเก็บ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  ตอนนี้เรา วิ่งปกป้องค่ายเขา ในตรงนั้นไม่ไม่ดับสักทีฮะ นี่อะไรถือปืนพกทำไม อยู่ไหน พุ่มไม้หรือเปล่า ยิงไปก่อนแล้วกัน ทำไมนายยิงไม่ค่อยโดนเลย ไอ้ลองใช้ดูสิ อืม อ้าวนี่ใครเนี่ย ไหนไหนไหนจุดแดงๆจุดแดงๆ สู้คนนะเว้ย เอาหายไปไหนวะเอา คุย ไงพวก ต้องใจยิงปืนนี้ปรับ semi-auto ได้นะครับ แก๊กแก๊กแง่ แต่จำได้ว่าบางเกมมันยิงรัวกว่านี้นะ เข้าค่ายก่อน ไหนดีโฟสเพื่อนกู กูมีเพื่อนชื่อดีโฟสโอ้ย อ๋อนี่คลักเกอร์ ฮิวหน่อยหมอ
We'll survive.
ชิ้น หมอ แล้วดีโฟสโอ้โหนายมาทำอะไรอย่างนี้โอ้ยมีค่ายใต้ดินด้วย เดินหรู นะวิทยุมารายงาน
Hotel six, this is Fox one. We are at L L D B Outpost. Over.
Copy, Fox one. This is Hotel six. Three gunships are on their way to assist. What's your current sit rep?
อ๋อ จะมีฮอมา
Over.
support ที่นี่ฮะ
Six, this is Fox one. We have repelled a large V C force. The main group is now retreating. Over.
This is six. Roger, Fox one. Well done, boys. The reinforcements will be on your position in a couple of minutes. Over.
โอเคฮอมาแล้วตอนนี้พวกมันก็ไม่กล้ามาตีที่นี่แล้วสามลำเลยทีเดียว โอ้เพลงเร้าใจมาก โยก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 ขยับอะไรไม่ได้ Mission complete เอาละครับขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้สำหรับการรีวิวครั้งต่อไปผมจะทำให้สนุกกว่านี้แน่นอนครับขอบคุณครับ